กลับมาให้กำลังใจกันต่อกับน้องเดียครับกับความรับผิดชอบที่หนักเกินวัยต้องเลี้ยงดูแลน้องดูแลบ้านและยังต้องขายพรมเพื่อเลี้ยงตัวเองและน้องอีกด้วยกับความหวังที่อยากให้แม่ได้กลับมาหาเธออีกครั้งเรื่องราวจะเป็นอย่างไรต่อไปไปชมกันต่อได้เลยครับ
น้องดรีมคิดถึงแม่ไหมครับ ถ้าเจอแม่หนูจะทำยังไงครับ
กอดแม่
กอดแม่เลยนะก็พูดอย่างนี้กับหนูตลอด
ค่ะ
แต่แม่ก็ไม่มาแล้วหนูทำไงก่อนหนูบอกน้องยังไงลูก
ก็ต้องรอแม่กลับมา เดี๋ยวอีกไม่นานแม่ก็กลับมาแล้ว
อ๋อหนูบอกแบบนี้
ใช่ค่ะ
เพราะฉะนั้นนี่คือการปลอบน้องนะให้กำลังใจน้องพูดเสร็จพี่สาวเป็นยังไง
แม่ไปร้องไห้ หาที่สงบสงบเพื่อไประบายความในใจของเรา ความเหนื่อยของเรา
หนูอยู่ในห้องหนูคุยไงคุยกับตัวเองนี่เหรอ
คุยกับตัวเอง ทำไมเราต้องมาเป็นแบบนี้ ทำไมเราไม่มีเหมือนคนอื่นเขา ทำไมคนอื่นเขาได้ไปเล่นกัน ทำไมเราไม่ได้เล่น คนอื่นได้เล่นโทรศัพท์ คนอื่นได้กินข้าว ทำไมเราไม่ได้มีเหมือนเขา
หนูมีโทรศัพท์ไหมมีอะไรไหม
ไม่มีค่ะ
โทรศัพท์ก็ไม่มีอีกอ่ะแล้วหนูติดต่อกับแม่ได้ไหม
ติดต่อทางจดหมายค่ะ
ทำไงอ่ะ
แม่เขาเขียนแต่จดหมายลงมาหา
ฮะ อ๋อเขียนจดหมายมาให้
ใช่ค่ะ
หนูเฝ้ารอไหมลูก
เฝ้ารอทุกวันค่ะ
พอได้รับจดหมายหนูรู้สึกไงคะ
รู้สึกแบบดีใจเหมือนมีแม่ได้อยู่กลับมาอยู่ข้างๆเราอีกครั้งหนึ่ง
แล้วอยู่คนเดียวนะ ฉบับหนึ่งฉบับหนึ่งอ่านกี่เที่ยวลูก
อ่านได้10เป็น10เที่ยวเลย
เนี่ยไม่เบื่อเหรอจดหมาย
ไม่เบื่อค่ะ
ส่วนใหญ่แม่เขียนว่าอะไรลูก
ก็ดูแลตัวเองดีๆ ตั้งใจเรียน ดูแลน้องด้วย เดี๋ยวอีกไม่นานแม่ก็กลับมาแล้ว
โอ้โห หนูได้เขียนตอบไปที่คุณแม่ไหม
ก็มีเขียนตอบบ้างไม่ได้ตอบบ้างค่ะ
หลักๆหนูเขียนตอบคุณแม่ว่าอะไร
ก็ไม่เป็นไรไม่ต้องห่วงทางนี้แต่หนูดูแลน้องให้
โอ้โห ทำไมหนูบอกแบบนี้ล่ะทั้งๆที่หนูก็อยากให้แม่กลับมา
ไม่ได้อยากเอาภาระหรือความเครียดไปเพิ่มเติมให้เขา
แม้จะเป็นความหวังเล็กๆที่อยากจะให้แม่กลับมาและอยู่เคียงข้างแต่เดียก็เห็นใจแม่ที่ต้องทำงานอย่างหนักเพื่อส่งเงินมาให้กับทั้งคู่จึงพยายามทำทุกอย่างเพื่อแบ่งเบาภาระของแม่แม้ตัวเองจะเหนื่อยและท้อก็ตามซึ่งก็ได้ผู้ใหญ่ใจดีอีกคนครับที่คอยช่วยเหลือสองพี่น้องคู่นี้
วันหนึ่งครับ มีผู้ใหญ่ใจดี อยู่ตรงนี้นะครับป้าอีทสวัสดีครับ ป้าอีทเป็นใครเอ่ยป้าอีทเขาสองคนก็เป็นอย่างนี้ใช่ไหม
ใช่ค่ะ
เขาอยู่กันสองคนอย่างนี้นะ
เขาอยู่กันสองคนมาหลายปีเหมือนกันนะคะ
อ๋ อแล้วก็ขายพรมอย่างนี้เหรอครับ
ใช่ค่ะ
ป้าอีทก็เห็นเขาพอควรว่าความเป็นอยู่ป้าอีทมองดูแล้วเขา
เขาก็ลำบากสุดๆนะคะ มีแต่คนดูถูกว่าเขาเป็นคนที่แย่เป็นคนจนนะคะ
อ๋อ
ที่แบบไม่ค่อยมีใครอยาก ช่วยเหลือมากสักเท่าไหร่มีแต่คนแบบกระแนะกระแหนว่าจนไม่มีกินสกปรกบ้างอะไรบ้าง
เอาไปว่าเขาโดนตลอด
เขาโดนตลอดค่ะ
ทำไมเขาถึงอดทนอย่างนี้ป้าอีทเพราะว่าอะไรรู้ไหม
เพราะหนูบอกว่าไม่ต้องตอบโต้วันหนึ่งเราดีกว่าเขาเราค่อยบอกเขาใหม่
โอ
ณ เว้ลานี้เราสู้เขาไม่ได้ก็ถอยไปก่อน
แปลว่าหนูได้กำลังใจจาก หนูเรียกอะไรเรียกว่าแม่เลยนะ เหรอเขาเรียกว่าแม่เลยนะ หนูรู้สึกยังไงมีแม่คนนี้มาบอกหนูสอนหนูให้กำลังใจหนูให้อดทน
ก็เขาก็เป็นเหมือนแม่คนที่สองคอยที่คอย support เราคอยปลอบเราคอยอยู่ข้างๆเรา
โอ้ โอ้
คอยให้คำปรึกษาเรา
โอ้ ป้าอีทก็ได้รู้จักอย่างนี้แล้วก็ช่วยเหลือเขาเหรอช่วยเหลือ
ค่ะ ค่ะช่วยค่ะ
บ้านของป้าอีทกับบ้านเขาไกลกันไหมครับ
3 กิโลได้มั้งคะ
ก็ไกลกันนะแล้วแม่อีทช่วยเหลืออะไรยังไงเขาบ้างครับ
ค่ะ ก็ช่วยทุกอย่างค่ะพวกอาหารการกินการอุปกรณ์การเรียนต่างๆ
อ๋อ อ๋ออ๋อ
อันไหนช่วยได้ก็คือจะช่วยแบ่งเบาภาระ เพราะเขาเป็นคนที่แบบกตัญญูมากค่ะ
อ๋อ
ไม่ดื้อไม่เที่ยวไม่เถียง
คำนี้ไม่ได้เกิดขึ้นง่ายๆนะลูก ผู้ใหญ่ที่มามองเห็นเด็กแล้วเรียกว่าเด็กคนนั้นว่าเด็กกตัญญูเนี่ย มันเป็นสิ่งที่ไม่ได้ทำง่ายๆนะหนูได้ทำสิ่งนี้อยู่ แม่อีทขึ้นมาบนเวทีหน่อย นะ
ต้องสู้ให้ได้ทำให้ได้ ไหม
ขอบคุณที่คอย มาเป็นแม่คนที่สองคอย
โอ้โห
support หนูคอยอยู่ข้างๆหนู ก็ขอบคุณนะคะ
จ้ารักลูก
นี่คือผู้ที่ไม่ได้เป็นญาติกันนะบังเอิญเป็นเจ้านายของลุงซึ่งลุงตอนนี้ลุงก็
ใช่ค่ะ ไม่อยู่แล้วค่ะ
ไม่อยู่แล้วด้วยนะมันก็เสียไปแล้วด้วย
เสียแล้ว
เพราะฉะนั้นเขาก็ถึงจะได้คุยใช่ไหมกับแม่อีทนี้นะไม่งั้นเขาไม่รู้จะปรึกษากับใครเลยใช่ไหม
ใช่ค่ะก็คือส่วนใหญ่ลุงจะพาน้องไปที่บ้านด้วยก็คือจะคุกคีกันมาก
น่าจะมีจังหวะที่ได้เจอกันเนาะ
ใช่ค่ะ
นะอย่างน้อยก็มีกำลังใจจากผู้ใหญ่ใจดีคือแม่อีทคนนี้
สู้ๆทำให้ได้นะ
นะขอบคุณแม่อีทนะขอบพระคุณค่ะขอบพระคุณนะขอบพระคุณค่ะ
ค่ะ สู้เลย ทำให้ได้นะลูก
มานะยิ่งคุยก็ยิ่งเห็นนะถึงการสู้ของหนูเต็มที่เลยขนาดไม่ใช่แม่แท้ๆนะ ได้รับความอบอุ่นแค่ไหนลูก มันมากเลยนะที่เราจะได้พลังจากทางด้านนี้คิดถึงแม่ของตัวเองแค่ไหน
ใช่ คิดถึงมากค่ะ
ทุกวันนะ คุณแม่ มาแล้ว คุณแม่มาครับ มากอดเลยครับ นี่คือแม่ใช่ไหมแม่ของหนูใช่ไหมแม่คิดถึงกันมากอยู่แล้ว
ไม่เป็นไรตั้งใจสู้ๆตั้งใจเรียน
ไม่ได้อยู่กัน
รู้ว่า
มันยากนะมันยากนะแล้วทำจิตทำใจนะ
ไม่ร้อง ดูแลน้องด้วย โอเคค่ะ
นะ ตะกี้หนูกอดแม่หนูรู้สึกยังไงบ้างลูก
อุ่นใจค่ะยังไง
นะอยากจะคลายมือออกมาไหม นะอยากจะกอดอยู่อย่างนั้นเนอะ คุณแม่ก็รู้ว่า มันก็ไม่ง่ายคุณแม่ก็ลำบากใช่ไหมครับ
จ้ะ ค่ะ
คุณแม่อยากจะจากลูกไหม
ไม่อยากไปแล้วค่ะ
ตอนนั้นไปก็จำเป็นใช่ไหม
จ้ะ
น้องมานี่ลูกมากอดแม่ลูกมาเดินมาเดินมาลูก เนี่ยเขาคือสิ่งที่พี่น้องอยู่กันสองคนนะ ไม่มีแม่คนไหนนะอยากจะจากลูกนะเพราะฉะนั้นเนี่ยมันเป็นความจำเป็นมันก็ทุกข์ทั้งสองฝ่ายตอนนี้ก็ได้มากลับมาเพราะยังไงนะเพราะว่า
ไม่ไปไหนแล้วลูก เพราะว่ามันช่วงโควิดด้วยนะคะเขาไม่มีเงินจ้างอะไรเงี้ยค่ะก็เลยต้องกลับ
อ๋ อคือแม่ก็ลำบากครับไปอีกหนูรู้ใช่ไหมว่าแม่ลำบากนะหนูอยากจะบอกอะไรคุณแม่บ้าง
ก็ขอโทษที่เป็นลูกที่แย่ไม่ได้เหมือนลูกคนอื่นเขา
ฮะ โอ้ทำไมคิดอย่างนั้นนะลูก
คือว่าเขาคิดของเขาเองแบบดูแลน้องไม่เต็มที่นะคะเพราะเราไม่เป็น
อ๋อหนูคิดเองเหรอ
อย่าไปคิดว่าตัวเองผิดมันไม่ใช่ คือเราทำดีที่สุดแล้ว
หนูเคยบอกรักแม่บ่อยๆไหม แม่เคยบอกรักลูกบ่อยๆไหม
นานๆทีค่ะเพราะว่า มันเหมือนมันห่างกันไปแล้วตอนกลับมาใหม่ๆมันก็เหมือน
ไม่คุ้นเหรอ
ใช่ค่ะ
โอ้ห่างจนกระทั่งมันไม่
ใช่มันไม่คุ้นมันก็ต้องได้แค่กอด บางครั้งบางทีมันอายตัวเองไม่กล้าพูดนะคะ
โอ้โห อายว่า
ใช่อายใจตัวเองไม่กล้าพูดกับลูกว่ารักลูกถ้าเรารักลูกจริงเราจะไปทำไมอย่างเงี้ยค่ะ
โอ้ โอ้โห
ค่ะ ความจริงก็รักมากทั้งพี่ทั้งน้องแต่นี่ความจำเป็นต้องไป คิดถึงตลอด ไม่เคยทิ้งไปไหนต่อไปนี้จะไม่ไปแล้วแม่รักมากนะเชีย
อืม
รักมากเลยทั้งสองคนเลย ไม่ไปไหนแล้วแม่จะอยู่ด้วยแล้ว
หนูเดีย ก็ไม่เคยบอกรักแม่ใช่ไหม
หนูก็รักแม่เหมือนกันแต่หนูไม่เคยแสดงออกเลย
อย่าไปคิดอะไรมากไม่ต้องคิดอะไรมาก
รักแม่นะ
กอดค่ะกอดได้เลยโอ้โห
ตั้งใจเรียนดีๆ
นะนี่คือสิ่งที่
ตั้งใจทำงาน
จะเกิดขึ้นถามคุณแม่ว่าตอนนี้คุณแม่กลับมาแล้วมันก็เรื่องงานด้วย
ใช่ค่ะ
ทีนี้มาถึงตรงนี้มันก็ไม่ใช่ว่าอยู่ดีๆมันจะมีงานใช่ไหม
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
แล้วไม่รู้มาก็จะยิ่งลำบาก3คนหรือเปล่า
ใช่ค่ะ
แต่อยากจะถามข้อหนึ่ง จะจากกันอีกไหมหรือยังไง
คิดว่าไม่ไปแล้วค่ะอยากทำงานอยู่กับบ้านจ้ะ
ไม่ไปแล้ว
ไม่ไปแล้วค่ะ
จากนี้ไม่ไปแล้ว
ไม่ไปแล้วค่ะ
หนูอยากให้แม่ไปไหม
ไม่อะ
เอางั้นแม่รับปากกับลูกอีกทีหนึ่งสิ
แม่จะไม่ไปแล้วค่ะจะทำงานอยู่กับบ้าน ตั้งใจช่วยกันทำงาน
โอ้ นะหนูจะได้อยู่ด้วยกันแล้วนะลูกนะ
ไม่ไปไหนแล้ว
นะแล้วแม่จะทำอะไรล่ะเป็นหลัก
ก็จะทำผมเช็ดเท้านี่แหละค่ะ
อ๋อที่แม่ถนัดเนาะ
จ้ะ
หนูว่าถ้าเกิดหนูช่วยกันกับแม่แล้วมาทำพรมต่างๆเหล่านี้จะได้ไหมจะมี
ได้ค่ะ
กำลังใจจะขายได้แล้วอย่างนี้ถ้าเกิดแม่มาก็ไม่ต้องไปเดินแล้วสิ
ได้ค่ะ ก็ไม่ต้องเดินมากก็นานๆค่อยไปที
เอ้าดูจะดีขึ้นนะ
จะดีขึ้นจ้ะ
เออ
เพราะว่าเดี๋ยวคุณแม่ก็ต้องไปส่งเองแต่ทีนี้ตอนลำบากก็จะส่งโดยใช้มอเตอร์ไซค์ทุกไปจ้ะ
อ๋อ
เพราะไปทิ้งเป็น100แผ่น100 กว่าแผ่นจ้ะ
เอาไม่เป็นไรแต่ว่าไม่เป็นไรได้
ค่ะ
อ่ะค่อยๆไปทีละอย่าง
ก็ยังพอมีซื้อข้าวซื้อกับข้าวให้ลูกกินจ้ะ
โอ้ดูแนวโน้มว่าจะดีนะหนูเดียนะถ้าหากว่ามีลูกค้ามาซื้อของคุณแม่ต่างๆเหล่านี้นะเอ้าส่งพลังกายพลังใจให้นะมาเจอกันหมดแล้วนะเอากอดกันอีกทีหนึ่งให้ชื่นใจให้หายคิดถึงเลยแล้วดูครับว่าเราจะปันสุขอะไรให้กับครอบครัวนี้ครับปันสุขครับ
จ้ะ ค่ะ เราจะสู้ๆไปด้วยกันนะ
ในที่สุดน้องเดียก็ได้อยู่กันพร้อมหน้าสามแม่ลูก แต่ความลำบากของครอบครัวนี้ก็ยังไม่หมดสิ้นไป แล้วของปันสุขอะไรที่จะแบ่งเบาความลำบากให้กับครอบครัวนี้ได้บ้าง เราไปชมกันต่อได้เลยครับ
ก็ตอนท้ายๆเมื่อสักครู่นี้คุณแม่ก็บอกว่าจะไม่จากกันแล้ว
ค่ะ
หนูดีใจแค่ไหนลูก
ดีใจมากค่ะ
คิดว่าจากนี้ไปเราก็จะไม่จากกันแล้วเนาะ
ค่ะจะไม่จากแล้วค่ะ
มาถึงตรงนี้ถ้าหากว่าปันสุขหนูนึกถึงอะไรที่สุดอะลูกหนูอยากได้อะไร
ก็ผ้าห่มถุงเท้าค่ะ
อ๋อผ้าห่มครับที่เราโชว์ที่เราทำสาธิตให้ท่านผู้ชม
ใช่ค่ะ
ปกติซื้อทีละเยอะไหมคุณแม่
ก็ซื้อ
เป็
ประมาณ100 โล 200 โลจ้ะ
นโลโลอย่างนี้เหรอ ถ้าทำ
ค่ะ
มันจะช่วยให้เราไม่ต้องจากกันแล้วใช่ไหม
ค่ะ
เอาไปเยอะๆเอาสิ่งนี้ไปมัดหัวใจรวมกันนะเอาให้มันเต็มตู้คอนเทนเนอร์นี้เลยดูว่าเยอะแค่ไหนไม่ต้องจากกันแล้วนะครับ